ໃນຄັ້ງວັນທີ ຊາວ ມີນາ ສອງພັນຊາວສີ່ ນີ້ ເວລາປະມານ ສິບເອັດໂມງສາມສິບ ນາທີ ເຈົ້າໜ້າທີ່ຕຳຫຼວດຈຸດກວດການ້ຳເກິ່ງ ໄດ້ກວດພົບເຫັນລົດຈິບຍີ່ຫໍ້ Ford Explorer ສີດຳ ປ້າຍທະບຽນ ຣ ຣ ສີ່ໜຶ່ງຫ້າເກົ້າ ກຳແພງນະຄອນ ຂັບຂີ່ມາແຕ່ເມືອງຕົ້ນເຜິ້ງ ແຂວງບໍ່ແກ້ວ ມຸ່ງໜ້າໄປເມືອງຫ້ວຍຊາຍ. ເຈົ້າໜ້າທີ່ຈຶ່ງໄດ້ໃຫ້ສັນຍານຈອດລົດ ແລະ ໄດ້ກວດຄົ້ນລົດຄັນດັ່ງກ່າວ. ຜ່ານການກວດຄົ້ນພົບວ່າລົດຄັນດັ່ງກ່າວມີການດັດແປງສະພາບເຕັກນິກ ແລະ ຊຸກເຊື່ອງຢາເສບຕິດປະເພດຢາໄອສ໌ ບໍ່ຮູ້ຈຳນວນຊັດເຈນ, ຈຶ່ງໄດ້ກັກລົດ ແລະ ຜູ້ຂັບຂີ່ຈຳນວນສອງຄົນ ຄື ທ້າວ ຄົວ ປໍເລົ່າ ອາຍຸ ສາມສິບສີ່ ປີ ຢູ່ບ້ານດອນ ເມືອງຫ້ວຍຊາຍ ແຂວງບໍ່ແກ້ວ ແລະ ທ້າວ ກາວຢາງ ອາຍຸ ຊາວແປດ ปี อยู่บ้านสมสมัย เมืองไซธานี นครหลวงเวียงจันทน์ พักเซาอยู่บ้านทุ่งแสงจันทร์ เมืองห้วยทราย แขวงบ่อแก้ว จากนั้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจุดกวดกาน้ำเกิ้ง จึงได้ประสานรายงานมายังกองบัญชาการ ปกส แขวง แล้วกองบัญชาการ ปกส แขวงบ่อแก้ว จึงได้แต่งตั้งเจ้าหน้าที่วิชาเฉพาะไปสมทบนำเอาผู้ขับขี่และรถคันดังกล่าว มากวดกาอยู่กองบัญชาการ ปกส แขวง ผ่านการกวดกาแม่นพบเห็นยาเสพติดประเภทยาไอซ์จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบหก ห่อ น้ำหนัก หนึ่งร้อยหกสิบหก กิโลกรัม ซุกเสื่องอยู่ในรถคันดังกล่าว ผ่านการสืบสวนสอบสวนขยายผลเบื้องต้น ท้าว ครัว ปอเล่า และท้าว กาวอย่าง ได้ให้การซัดทอดว่า ยาเสพติดดังกล่าว แม่นได้ไปเอานำท้าวหวัน แก้วลากมุก อายุประมาณ สี่สิบห้า ปี อยู่บ้านสีบุญเฮือง เมืองต้นเผิ้ง แขวงบ่อแก้ว จากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้จัดวางกำลังเข้าปิดล้อมเคหสถานเฮือนของท้าวหวัน แก้วลากมุก เฮือนของท้าวครัวปอเล่า และบ่อนพักเซาของท้าวกาวอย่าง ผ่านการกวดค้นแม่นพบเห็นยาเสพติดประเภทยาบ้า อยู่เฮือนของท้าวหวัน แก้วลากมุก จำนวน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า มัด น้ำหนัก สองร้อยเก้า กิโลกรัม ยาไอซ์ สามห่อ หนัก สาม กิโลกรัม พร้อมรถกระบะรีโวจำนวนสองคัน ส่วนเจ้าของเฮือนแม่นได้เอาตัวหลบหนี และได้กวดค้นบ่อนพักเซาของท้าวกาวอย่าง พบเห็นรถจิ๊บหนึ่งคัน ส่วนเฮือนของท้าวครัวปอเล่า แม่นบ่พบเห็นสิ่งผิดกฎหมาย ปัจจุบันผู้ถูกหาทั้งสองคน เจ้าหน้าที่ตำรวจวิชาเฉพาะของพวกเฮาพวมดำเนินการสืบสวนสอบสวน เพื่อขยายผล ค้นหากลุ่มแก๊งผู้ร่วมขบวนการมาลงโทษตามระเบียบกฎหมาย。